โอเคครับยังมีเพื่อนเราอยู่ ยิงตั้งเยอะไม่ตาย มองหน้าซะเขินเลย ตาย เอาตาย รู้ไม่เห็นไฟฉายเปล่าทุกคน อุ้ย ข้างหลังเพื่อน เอาตายดิ เอาตาย โอ้ยเหี้ย ตาย ตาย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Delta Force นั่นเองนะครับผม ใน พี ซี นั่นเองนะ ก็ใครรอติดตามใน mobile อยู่นะครับผม ใน mobile ก็จะเปิดวันที่ ยี่สิบ มกรานะครับผม ปีหน้าเลยนะทุกคน ผมได้ลงทะเบียนไว้ใน iOS แล้วนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยอย่าลืมไปลงทะเบียนด้วยนะครับทุกคน มีของแจกด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาฝึก Delta Force ใน พี ซี กันก่อนนะครับทุกคน บอกเลยว่าผมลองเล่นมาแล้ว สนุกมากๆนะผม โดยเฉพาะโหมด Warframe เนี่ยผมโคตรชอบครับทุกคน ยิงกันเดือดมากนะ ก็ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ก็มาแปลกหน่อยนะครับทุกคน เรามาเล่นเกมใน พี ซี นะ ปกติเราก็จะเล่นเกม Warzone Mobile นะครับผม หรือว่าเกมใน Mobile นะ ก็ช่วงนี้มันบั๊กเยอะครับทุกคน ผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นนะ แล้วก็มันน่าเบื่อด้วยนะครับผม มันไม่ค่อยมีอะไรมาใหม่ แล้วก็อัปเดตปัญหาเนี่ยเยอะเหลือเกินครับทุกคน วันนี้เราก็เลยมาเล่นเกมใน พี ซี กันดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมว่าปืนที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นปืนอะไรนะ ปืนที่ผมเล่นนะครับทุกคนจะเป็นปืนตระกูล เอ อาร์ นั่นเองนะ ก็จะเป็นปืน คา หนึ่งห้า เองนะครับผม เป็นปืนเริ่มต้นเลยครับทุกคน ผมไม่ได้เล่นปืนอื่นเลยนะ หลักๆจะเล่นแต่ปืนเริ่มต้นนะครับผม ถามว่าเพราะอะไรนะ เพราะว่าเลเวลผมเยอะแล้วครับทุกคน มันก็เลยมีของแต่งเยอะนะ หลักๆผมก็เลยเล่นแต่ปืนนี้นั่นเองนะครับทุกคน มันยิงง่ายนะครับผม แล้วก็ มันไม่ค่อยหนัก แล้วก็ปัญหาไม่ค่อยเยอะนะทุกคน ปืนอื่นเนี่ยผมยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ ใครรู้ว่าปืนไหนโหดเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับทุกคน ผมยังเป็นมือใหม่อยู่นะ ส่วนโอเปอเรเตอร์ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นน้องที่เพิ่งมาใหม่เลยนะครับทุกคน ก็คือน้อง Account นั่นเองนะ น้องน่ารักมากๆนะครับทุกคน ก็ในเกมผมอาจจะเปลี่ยนตัวละครบ้างนะครับผม เพราะว่าแต่ละตาเนี่ยบางทีเราก็ใช้ตัวละครไม่เหมือนกันนะ บางทีผมจะใช้สายโจมตีก็ได้ หรือว่าจะสาย support หรือว่า engineer ก็ได้นะผม แล้วแต่ว่าผมจะไปเจออะไรนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าทุกคนว่าภายในเกมเนี่ยมันสนุกขนาดไหนนะครับผม ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะ มาครับทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมในที่เรียบร้อยแล้ว เห็นได้ข่าวว่าตัวนี้ดีนะทุกคน แต่ผมยังไม่ปลดล็อกเลย มัน skill มันสามารถพุ่งได้นะครับผม อ้าว ผมเลือกตัวไม่ทันทุกคน เล่นตัวเดิมอีกแล้ว เราเล่นตัวน้องแฮกอีกแล้วนะครับผม คือตัวน้องแฮกมันก็ดีนะทุกคน แต่ skill มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ มันมีเปิด map ที่เป็น skill หลักนะครับผม แล้วก็ skill ที่สามารถแฟดได้นะ แล้วก็ skill เสริมก็คือปามีดนั่นเองนะครับผม อ๋อ ด่านนี้เหรอทุกคน ด่านนี้ระยะไกลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ส่วนใหญ่ต้องเล่นระยะใกล้นะ ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนปืนได้นะ ด่านนี้ก็สนุกนะทุกคน เอาจริงสนุกหลายด่านมากเลยนะครับผม เห็นมีคนเล่นปืนนี้เยอะอยู่นะทุกคนเดี๋ยวผมหาก่อนนะ ปืนเนี้ย เอ เค เอส นี่คนก็เล่นเยอะนะครับผมน่าจะโหดนะปืนนี้ ผมไม่ค่อยรู้แล้วทุกคนปืนไหนโหดนะครับผม หรือว่าผมเล่นใส่ เอส เอ็ม จี ดีทุกคน damage ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มาครับทุกคนเราเล่น เอส เอ็ม จี สี่สิบห้า เอาง่ายก็เป็น Striker ก็ได้นะทุกคนปืนนี้เอาจริงดีหลายเกมมาแล้วทุกคนไอ เอส เอ็ม จี สี่สิบห้าเนี่ยมันคล้ายๆ Striker นะครับผม เดี๋ยวขอลองหน่อยดิ โอ้ชัดเลยทุกคน มัน Striker ชัดทุกคนโอ้แล้วยิงโคตรนิ่งอ่ะ นิ่งมากนะ ไปครับ เดี๋ยวผมจะวางที่ชุบเพื่อนไว้นะ เดี๋ยวรอไปใกล้ๆก่อนนะทุกคน โอเคครับเราวางที่ชุบเพื่อนแล้ว โหนิ่งนิ่งแต่ใส่อุ้ย กระสุนผมน้อยจัดทุกคน โอ้ ยิงไปตั้งเยอะไม่ตาย โอ้โหโดนพกส่วนตาย เพื่อนชุบโอ้แล้วเพื่อนไม่รอดเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับเราวางที่เกิดไปแล้วถ้าเพื่อนศัตรูไม่ยิงไว้ก่อนนะ โอเคศัตรูไม่ได้ยิงนะครับทุกคน นี่ข้างหน้า โอ้เยอะมาก ตัวที่ชุบตัวนี้ดีก่อนทุกคน ปัก โอ้ยทุกคนผมว่าปืนผมกาไปนะทุกคนผมไม่ได้แต่งด้วยไง ชุบได้ไหมเพื่อนชุบได้ไหมเมื่อกี้ โอเคชุบได้อยู่นะ ขวาขวาเสียงเท้ามา
You saved my life. Thanks.
โอ้ไม่รอดอ้าวเราต้องหลบหนีแล้ว
Sector Alpha is under enemy control.
โหดกันจังเลย เราต้องออกไปไหนออกไปข้างหลังแล้วทุกคน มันบุกกันโหดมากเลยนะ
Tracking enemy.
เปิด map ดูดิ
Hostiles detected.
นี่ครับทุกคนมันสามารถเปิด map ได้ข้างหน้า ซ้ายเหรอ ใกล้ๆผมเลยนี่ ไม่ไม่ใกล้ ซ้าย
Enemy located.
อุ้ยซ้าย เอ้า ไม่ไปเดินมาใกล้ผมตอนไหนอ่ะผมยังไม่รู้เลย ผมว่าเล่นตัวพิวดีกว่าทุกคนเล่นหมอน่าจะไม่ใช่ทางออก
Combat area is strictly forbidden.
น่าจะพิวกว่านะครับผม มา อุ๊ย แต่เราชาร์จหมด ไหนไหนไหนเราก็จะตายแล้วทุกคน เรามาเกิดตรงนั้นตรงที่มันเป็นที่ยึดจุดแล้วนะแล้วเราต้องออกนะครับผม สองวิ มาเกิดละ
Defend this sector, whatever it takes. The key objective must remain in our hands.
ยิงกันเดือดมากทุกคน มันกันเร็วมากอ่ะ จะมีคนไหมข้างนี้ อ้าวคน อุ้ยไม่ตาย
Keep your eyes wide open.
อู้แล้วมันมาตัดหน้าผม อ๋อเพื่อนมาชุบแล้วด้วย เราน่าจะต้องตายนะ สวยครับเพื่อนวางที่ชุบแล้ว สวย
Smoke barrage ready.
สอง อุ้ยไอตัวคนผมยิงไม่โดน เอ้า สวยครับเพื่อนเราต้องสโมกแล้ว
My bad. Cover your ears! Thunder's coming!
<laughs> วิ่งก่อนทุกคนจากแม็ก หนึ่ง
Enemy is attacking objective Bravo two.
สองเอาผมยิงไม่โดนไอ้เหี้ยมันใกล้ไปทุกคน สวยครับ แต่เขาเปิดตีไล่เลย
Overload activated!
ข้างบนมีไหมข้างบนก็มี ตาย โอ้ไม่ตายทุกคน จี สามหรอแรงจัง น่าจะนิ่งด้วยนะทุกคนยิงโดนผมโดนเท่านั้นเลย ปืนผมเป็นปืนเริ่มต้นด้วยไงทุกคนแล้วมันก็ไม่ค่อยนิ่งนะแต่ผมชอบนะ
Form new defensive lines and keep the enemy out.
คือปืนเริ่มต้นเราก็ จะได้เลเวลเร็วนะครับผมเพราะเราก็เล่นปืนนี้ตั้งแต่แรกไง อู้ไม่ตายยิงขนาดนั้น ถามจริง อ่ะสวย อ่ะอ้าว มีหมอไหมโอเคครับยังมีเพื่อนเราอยู่ ยิงตั้งเยอะไม่ตาย มองหน้าซะเขินเลย ตาย เอาตาย รู้ไม่เห็นไฟฉายเปล่าทุกคนอุ้ย ข้างหลังเพื่อน เอาตายดิ เอาตาย โอ้ยเหี้ย ตาย
Enemy is attacking objective Bravo.
ตาย เฮ้ยข้างหลัง โอ้ยยิงไม่ทันทุกคน หมอหมอหลังเพื่อนหมอตายยัง หมอจะตายแล้วโอ้ทุกคนมันเข้ามาข้างในแล้ว โอ้เข้ามาเพียบเลย แล้วเราจะกันไม่อยู่แล้วด้วย มันเริ่มดันมาแล้วนะครับผม
Stop them from taking this sector at all costs. The enemy has suffered minimal losses. We must remain vigilant.
ปืนผม ยิงไม่ตุยเลยว่ะ damage เบามาก ตายหนึ่งเจ็บอีกหนึ่ง ตายหนึ่ง
The enemy has cleared objective Bravo one.
อ่ะตายอีก หนึ่ง เดี๋ยว บี สอง มันจะเข้า บี สอง ด้วยโอ้ บี หนึ่ง มันยึดได้แล้วทุกคนถ้ามันยึดเสร็จนี่เราแพ้อะไรนะเนี่ย แล้วอยู่ช่องนั้นเสียเปรียบมากทุกคน
Grenade!
โอ้ยไม่ใช่ สวยแล้วยึดคืน ใครอะ สวย สวย ว่าฝั่งนู้นก็มีนะทุกคน ใช่ไหม
Triple blaster charges up!
We successfully defended the key objective.
เดือดจัด เพื่อนเยอะไหม หนอห้องที่เราเสียเสียไปตอนแรก ผมอยู่ตรงกลางดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมันดันมาอีก
Enemy troops are attacking objective Bravo one.
ตรงนั้นมีนะ
Clear the area!
มันเด้ง <laughs> มันเด้งกลับมาหมดเลยวะทุกคน อันนี้เป็นบอทนะ
Strategic beacon ready to deploy.
ถือว่ายังอุ้ยคน
We've lost control of the objective.
เอา ไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยคนทุกคนเกือบดีนะมันโผล่แต่หัวมาผมยิงเข้าหัวมัน เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับผม
ว้าว This sector will be ours.
เราต้องป้องกันไปเรื่อยนะทุกคนจนกว่าเวลาจะหมดนะ
Get up and fight back!
เอ้ยรอดไหมเอาไม่รอด ทุกคนผมอุตส่าห์หน้าด้านชุบเพื่อนรอดเปล่าวะ เพื่อนรอดเหรอไม่รอดเหรอทุกคนเพื่อนก็ตายเหมือนกัน ทำไงทุกคนเราต้องดันไปใหม่แล้วโอ้มันดันไปยันนี่แล้วด้วย
Stop them from taking this
โอ้ผมเกิดตรงไหนเนี่ยงงใช่ไหม ข้างหน้าเพื่อนเลยใช่ไหม ต้องดูว่ามันขึ้นมาไหม มันยังไม่ขึ้นมานะ อยู่ข้างล่างกัน ซ้าย ตายสอง อีกตัวหนึ่ง
The enemy is attacking objective Bravo one.
ยึดคืนครับเรายึดคืนทุกคน ขวามาแล้วเพื่อน อุ้ยขวามันขึ้นมาได้ไงอะ โอ้มันขึ้นไปข้างบนได้ไงวะ ขึ้นมาเนียนเลยผมไม่ได้ยินด้วย ต้องรีบไปแล้วทุกคนไม่งั้นโดนยึดแน่ เพราะมันเนียนอยู่นะ สลิงเหรอมีสลิงขึ้น ไปไหนละไปตัวเนียน ตัวเนียนไปไหนละ หรือว่าตายไปแล้วตัวเนียน ตัวเนียนตายไปแล้วนะ นี่ไงตัวเนียน ตาย อุ้ย
Past the halfway point of the operation. Not over yet.
อู้เกือบไม่รอดทุกคน มันมาแล้วมันมาแล้ว
The enemy has taken objective Bravo one.
โอ้ยหลัง โอ้ยมันมีคนเนียนอยู่ตรงนี้อ่ะ มีใครชุบได้ไหม คือเพื่อนจะลงมาชุบได้ไหม
Give me a hand!
เพื่อนลงมาชุบหน่อยครับเพื่อนโอ้โหมันอยู่ข้างล่างกัน
Need help!
สงสัยเราต้องเกิดเองแล้วทุกคน ระหว่างชุบไม่ค่อยได้เลยนะ เพราะว่ามันชุบได้เฉพาะเพื่อนแล้วก็หมอนะคนที่เป็นหมอนะครับผมถ้าคนที่ไม่ใช่หมอเนี่ยก็ชุบไม่ได้นะ
This sector, whatever it takes.
มันก็เลยแบบต้อง เน้นเพื่อนอย่างเดียวเลยนะ โอ้ตกใจ ไปไหนหมดละ อ๋อตายไปดิ
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo one.
แล้วผมไล่ตุ๋ยแล้วผมไล่ตุ๋ ย ตายไปดิ อย่ามาเนียนในบ้านผมนะ สวยครับ ตาย เรายิงแท่นเกิดประตูไปละมันจะได้เกิดไม่ได้นะครับผม ผมว่ามันต้องมีคนเกิดทันแน่เลยวะ เดี๋ยวมันอยู่ข้างล่างเลยวะ ข้างล่างอยู่ใช่ปะ โอเคตาย
The enemy is faltering.
เฮ้ยโทรมาทำอะไรเนี่ย
Chance to keep attacking.
นี่ทำอะไรวะ ตาย อุ้ย มีแท่นเกิดทุกคน ระเบิดยังอ่ะโอเค ก็ว่าอยู่มันเกิดมาได้ไงวะ
Strike out!
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two.
คือแท่นเกิดมันดีอย่างนี้ ทุกคนคือถ้าสมมติเราเอามาวางไว้ตรง ฐานศัตรูได้เนี่ย เราก็เกิดตรงฐานศัตรูได้รัวๆนะแต่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับผมเราเกิดมาก็โดนศัตรูรุมไง
The enemy has taken objective Bravo two.
สวย ตาย ผมซิ่งนะทุกคน มา ตาย บี สอง เราจะแพ้ทุกคนเราต้องไปช่วยยึด บี สอง แล้ว บี หนึ่ง เราชนะนะแต่ บี สอง ได้ปะโอเคเพื่อนยึดคืนแล้ว บี สอง เราก็จะชนะแล้วทุกคนอีกนิดนึง โอ้โหเกือบ นี่
Stay clear of the blast!
ตาย เอาตายอีก โอ้โหยิงฟรีทุกคน ข้างหน้าเสียงอยู่ข้างหน้า เอ้าชนะครับทุกคนในสุดเราก็ชนะแล้ว คือศัตรูมันยึดจุดไม่ได้นะทุกคน พอเวลามันหมดเนี่ยเราก็จะชนะนะครับผม เพราะเราเป็นสายป้องกันไง ถ้าเราเป็นสายบุกเนี่ย ถ้าเราเข้าไปแล้วเรายึดไม่ได้เนี่ยเราก็แพ้นะทุกคน โคตรเอาครับทุกคนตานี้ แล้วทีมที่ดีที่สุดก็คือทีมเรานั่นเอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตัวครับทุกคน สังหารไปนะ ยึดครองไปสอง แล้วก็ช่วยชีวิตไปห้านะครับผม แล้วก็ยิงช่วยเหลือไปหนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับทุกคน โคตรเอาครับตานี้ เพื่อนเล่นดีมากครับผมตานี้นะ เราไปดูบอร์ดเกมกันดีกว่าว่าผมคิวไปเท่าไหร่นะครับผม อ่าห้าสิบเอ็ดตัวนะครับผมเอาทีมเราเนี่ยติด top หมดเลยนะ โคตรสุดครับทีมเรา เกม Garena Delta Force ก็แนวประมาณนี้นะครับทุกคน ก็มันแล้วแต่ด่านด้วยนะครับผมว่าเราเล่นด่านไหนนะ ส่วนตัวผมชอบโหมดนี้นะครับผม เพราะว่ามันยิงมันดีนะ แบบว่าไล่เกิดไล่ยิงรัวๆนะครับผม แล้วก็ทำการยึดจุดอะไรเพื่อชัยชนะเนี่ยนะครับทุกคน อ๋อแล้วผมแรงขึ้นด้วย อ๋อที่ผมเล่นมันเป็นแรงนี่ว่าแล้วทำไมเจอคนตึงจังนะครับผม ก็จะเป็นแรงเริ่มต้นอยู่ทุกคนก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผม ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับเกม Garena Delta Force นะ ส่วนตัวชอบมากๆนะครับผม รอเปิดใน mobile อยู่นะ ถ้าเปิดเมื่อไหร่ผมมาเล่นแน่นะครับทุกคน ก็ใครอยากเติมเกม Garena Delta Force นะครับผมทั้ง mobile แล้วก็ใน พี ซี นะ ก็สามารถเข้าไปเติมกันได้นะครับทุกคนที่ร้าน Richman Shop นะ เปิดบริการให้เติมแล้วนะครับผม เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับผม แถมเติมผ่านเว็บเนี่ยได้รับ Richman Coin ด้วยนะครับผม ใครอยากเติมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับทุกคน เพื่อนๆอยากทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับทุกคน เราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ